สวัสดีครับวันนี้ ทีมงานบ้านเหล็กด่วนขึ้นงานแต่หัววันเลยครับ ดูครับควันท่วมเลยครับ หนักเอาเรื่องครับใครบอกวิ่งเหล็กไม่หนักดูครับดูครับ ดันขึ้นเขาครับ ก็แค่รถบ้านสองเจ็ด ของบ้านสจครับ ดูครับ มันอาจจะสั่นๆนะครับเอามือถือถือถ่ายนะครับ ชักแถวขึ้นลานครับสามคันรวด อันนี้อินพอร์ตครับผมผม ข้างหลังจะเป็นคอย ดูครับข้างหน้าก็จะเป็นคอยนะครับ ลานจอดอยู่บนเนิน หลังมอเกษตรนะครับ ดูครับ ติด ทิวเขาครับวิวบรรยากาศยังสวยครับยามเย็น สวยมากครับ อันนี้ย้อนกลับมาให้ดูตอนขึ้นจากเคอรี่นะครับ ว่าหนักไม่หนักดูครับตอนขึ้นจากเคอรี่ หนักจริงครับ ลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดตันครับ เต็มหางก็อยู่ประมาณสามสิบสามตัน เป็นไงครับบรรยากาศ ลานจอดบ้านสจครับ